5 ศัตรูจากเกมสยองขวัญที่ยังคงความเป็นมนุษย์อยู่ แต่หลงเหลือไว้แค่รูปลักษณ์วิปริตผิดเพี้ยน ตัวแรก Slasher จาก Dead Space หนึ่งในสัตว์ประหลาดสายพันธุ์วิปลาสจากเกม Dead Space ที่มีชื่อเรียกรวมๆว่า Necromorph ที่เกิดจากการสิงสู่ศพของมนุษย์ เจ้า Slasher จะเป็นศัตรูที่เราพบได้เยอะและบ่อยที่สุดในเกม โดยพวกมันจะเข้าไปสิงศพของมนุษย์ที่ครบส่วน พร้อมเปลี่ยนรูปร่างกระดูกของศพ ให้กลายมาเป็นใบมีดขนาดใหญ่ในการไล่ล่า พร้อมกับขาและกระดูกสันหลังที่ถูกเปลี่ยนให้โค้งงอจนมีความแข็งแรงขึ้น เพื่อให้เกิดความสมดุลในการวิ่ง ไปพร้อมกับการใช้ใบมีดฟันเหยื่อโดยไม่หกล้ม ซึ่งกายวิภาคของ Slasher อ้างอิงจากรูปแบบของมนุษย์จริงๆ ที่สามารถเกิดขึ้นได้ ไม่ใช่การออกแบบมั่วๆ อย่างที่เราคิดแต่อย่างใดสำหรับคนที่เล่นเกมซีรีส์ Dead Space มาก่อน น่าจะคุ้นเคยกับเจ้า Slasher เป็นอย่างดีนะครับ เพราะพวกมันมักจะเป็นตัวแรกๆที่เราเจอ และการมาของมันทุกครั้งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะฆ่ามัน เพราะถึงเราจะตัดขาตัดแขนไปแล้ว มันก็ยังสามารถเข้ามาทำร้ายเราได้ วิธีการที่จะฆ่ามันได้ก็คือ ตัดชิ้นส่วนของมันจนขาด และกระทืบให้เละ ไม่อย่างนั้นมันจะงอกชิ้นส่วนขึ้นมาใหม่ และในแต่ละภาค เราจะเจอ Slasher ที่มีรูปร่างของมนุษย์ยังสวมเสื้อผ้าของคนอยู่ เป็นการตอกย้ำความบิดเบี้ยวสยองขวัญที่แฟนเกมหลายคน ยกให้เป็นตัวละครที่หลอนสยองขวัญที่สุดตัวหนึ่งในวงการเกม ตัวที่ 2 Hunter Gamma จาก Resident Evil 3 Remake การรีเมคครั้งนี้ไม่เพียงจะปรับปรุงกราฟิกของเกม รวมไปถึงเนื้อเรื่องนะครับ แต่ยังรวมไปถึงการตีความใหม่ของทีมพัฒนา ที่เปลี่ยนรูปร่างของสัตว์ประหลาดในเกมนี้จากเดิมให้มีความน่ากลัวหลอนสยองขวัญมากขึ้น และหนึ่งในนั้นที่เปลี่ยนไปจากเดิมจนแทบจำไม่ได้ นั่นก็คือเจ้า Hunter Gamma สัตว์ประหลาดที่ดีไซน์เดิมจะมีรูปร่างเหมือนสิ่งมีชีวิตคล้ายกบขนาดใหญ่ที่เป็นสีเขียวอมฟ้า ไม่มีความเป็นมนุษย์หลงเหลืออยู่ แต่ในเวอร์ชันรีเมคนี้ ตัวเกมได้เปลี่ยนรูปร่างจากเดิมที่เหมือนกบ มาเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์ประหลาดที่มีความเป็นมนุษย์มากขึ้น แถมยังเปลี่ยนรูปร่างของมันที่จากเดิมจะใช้แขนในการโจมตีเหยื่อ เปลี่ยนมาเป็นการกัดและกลืนเหยื่อทั้งตัวแทน และด้วยการพัฒนาเปลี่ยนแปลงนี้ จึงทำให้มันมีรูปร่างคล้ายมนุษย์มากขึ้น ในส่วนของการพัฒนา Hunter Gamma นั้นเป็นการสานต่อโปรเจกต์ Hunter Alpha ที่เราเจอในภาคแรก มาพัฒนาต่อยอดโดยการนำ DNA ของมนุษย์ มาผสมเข้ากับไข่สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่ปฏิสนธิเข้ากับ T-ไวรัสจนเกิดเป็น Hunter Gamma ตัวที่ 3 Long Arm Centipede Giraffe จากเกม Sekiro Shadows Die Twice Sekiro Shadows Die Twice จัดเป็นอีกหนึ่งเกมที่อุดมไปด้วยสัตว์ประหลาดกับสิ่งมีชีวิตเหนือมนุษย์ที่ดูบิดเบี้ยวนะครับ ซึ่งพร้อมใจกันดาหน้ามาไล่ฆ่าเราให้ตายแล้วตายอีกวนไปวนมา และหนึ่งในสัตว์ประหลาดอมนุษย์ที่ดูน่าเกลียดน่ากลัวที่สุดตัวหนึ่งของเกมนี้ ก็คือเจ้า Long Arm Centipede Giraffe ที่ดูจากภายนอกแล้ว มันคือปีศาจที่มีแขนขายาวเก้งก้างกับกรงเล็บที่กวัดแกว่งไปมาอย่างรวดเร็ว ซึ่งลักษณะภายนอกแบบนี้ มันคือรูปทรงที่เหมาะกับการปีนป่ายแอบซ่อนในที่แคบ ที่เป็นลักษณะเด่นของนินจาสายลอบสังหาร แต่ในเกม Sekiro Shadows Die Twice กลับเพิ่มเติมรูปทรงให้ออกไปทางสัตว์ประหลาดมากขึ้น จนดูเป็นครึ่งมนุษย์ที่หลุดโลกตัวหนึ่งที่มีมาในโลกของเกมเลยก็ว่าได้สำหรับที่มาที่ไปของเจ้า Long Arm Centipede Giraffe นั้นไม่ได้มีบันทึกเอาไว้ว่ามันคือตัวอะไร หรือว่ามาจากไหน แต่สิ่งที่เรารู้คือการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วและอาวุธกรงเล็บที่เป็นนินจา แต่ถ้าจะให้คาดเดา คงจะเป็นนินจาที่จิตไม่ปกติ เพราะมีตะขอเหล็กติดตามตัว บ่งบอกถึงความโรคจิตเฉพาะตัวที่ตรงกับรูปลักษณ์แขนขาที่ยาวผิดปกติ จึงทำให้มันได้ฉายาว่า Long Arm Centipede Giraffe มา ตัวที่ 4 Guardian จากเกม The Evil Within 2 มาต่อกันที่อีกหนึ่งเกมที่มุ่งเน้นความวิปริตบิดเบี้ยวของเหล่าสัตว์ประหลาดในเกมกันนะครับ ที่ถูกออกแบบมาได้น่ากลัวไปพร้อมกับความหลอนสยองขวัญไปพร้อมๆกัน ซึ่งใครที่เล่นเกมนี้ทั้งสองภาคมาแล้ว คงจะรู้สึกถึงความโหดและโรคจิตของเกม ที่เต็มไปด้วยฉากกับตัวละครที่ออกแบบมาได้อย่างกับฝันร้าย ที่ชาตินี้คงจะไม่มีใครอยากไป ซึ่งหนึ่งในตัวละครที่ออกแบบมาได้โรคจิตสุดหลอน และขอยกมาไว้ในวิดีโอนี้ คือ The Guardian ปีศาจยักษ์ในรูปแบบของหญิงสาวหลายหน้าขนาดใหญ่ ที่มาพร้อมกับเสียงหัวเราะอันแสนโรคจิต กับเลื่อยไฟฟ้าขนาดใหญ่ ที่พร้อมจะมาตัดหัวคุณ สำหรับที่มาที่ไปของปีศาจตัวนี้ เกิดมาจากการรวมตัวกันของซากชิ้นส่วนศพหญิงสาว ที่ถูกสเตฟานโน วาเลนตินีฆาตกรโรคจิตฆ่าตายมารวมตัวกัน โดยในส่วนของโครงสร้างร่างกายนั้น เกิดจากการมัดรวมกันของชิ้นส่วนของศพ จนกลายเป็นชิ้นส่วนต่างๆ ที่สเตฟานโนเรียกสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมานี้ว่า ศิลปะ ในขณะที่เสียงหัวเราะนั้น เกิดมาจากความวิปริตผิดเพี้ยนของสเตฟานโนที่มีความสุขกับสิ่งที่ได้ทำ ส่วนเลื่อยที่อยู่ในมือก็มีเอาไว้ฆ่าคนที่มีชีวิตรอดในสเต็ม เพื่อเอาชิ้นส่วนเหล่านั้นมาสร้างเป็นการเดียนอีกหลาย ๆ ตัว ตัวที่ 5 Scagdead จาก Resident Evil Revelations ปิดท้ายกับตำนานเกมสยองขวัญเอาตัวรอดที่ยังคงหายใจอย่าง Resident Evil อีกครั้งกับในภาค Revelations โดยเจ้าตัวที่เราต้องขอมาพูดถึงนั้น คือสัตว์ประหลาดที่มีชื่อว่า Scagdead ที่เกิดจากการที่ไวรัส T-Abyss พัฒนาตัวเองจากเดิม เปลี่ยนรูปร่างของผู้ติดเชื้อให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดที่หน้าตาน่าเกลียด ซึ่งจะเกิดขึ้นได้กับผู้ที่ติดเชื้อจาก1ในพันคนเท่านั้น โดยมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างจากเดิมไปเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่บวมอืด กระหายเลือดมีความทนทานและรวดเร็ว แถมยังมีอาวุธเป็นใบมีดขนาดใหญ่ พร้อมกับฟันที่พร้อมจะงับหัวเหยื่อ แต่สิ่งที่ทำให้เจ้า Scagdead โดดเด่นจนติดอันดับในวิดีโอนี้ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ของมันนะครับ หากแต่เป็นสติปัญญาที่ยังหลงเหลือไว้ซึ่งความเป็นมนุษย์อยู่ ถ้าใครที่เคยเล่นเกม Resident Evil Revelations ภาคแรกมาก่อน คงจะรู้ดีว่าการปรากฏตัวครั้งแรกของ Scagdead นั้น ชวนหลอนขนาดไหน พอช่วงหนึ่งของเกม เราจะได้ยินเสียงวิทยุขอความช่วยเหลือ จากผู้ชายคนหนึ่งที่พูดประโยคเดิมซ้ำวนไปวนมา เกี่ยวกับการแจ้งพิกัดของเรือกับการขอความช่วยเหลือ จนเมื่อเราสามารถเปิดประตูห้องสื่อสารได้ ก็จะพบกับเจ้า Scagdead พุ่งออกมาพร้อมกับตะโกนประโยคเดิมๆ ซึ่งเสียงนั้นก็ออกมาจากหัวที่ยังคงมีความเป็นมนุษย์อยู่
Call number. Mayday. Mayday.
และนี่ก็คือ 5 ศัตรูจากเกมสยองขวัญที่ยังคงความเป็นมนุษย์อยู่ แต่หลงเหลือไว้แค่รูปลักษณ์วิปริตผิดเพี้ยนที่เอามานำเสนอกันนะครับ หากมีข้อมูลใดผิดพลาดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันฮะ และอย่าลืมมาพบกับงาน Thailand Game Show 2020 ในคอนเซปต์ The Real Show Goes On ที่จะมาพร้อมกับโชว์เต็มรูปแบบตลอด 2 วันเต็ม แล้วพบกัน 14-15 พฤศจิกายนนี้ที่รอยัลพารากอนฮอลล์ศูนย์การค้าสยามพารากอน ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่เพจ TGS และเว็บไซต์ thailandgameshow.com เปลี่ยนอารมณ์จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว